ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
คุณแม่ลูกติดที่อยากมีชีวิตใหม่ให้สมบูรณ์จะต้องทำยังไงอย่าลืมติดตามเทปนี้นะคะ
คุณแม่ลูกติดมีใครเป็นที่ปรึกษาเมื่อต้องสร้างครอบครัวใหม่อีกครั้ง
จิตแพทย์เลย
ชีวิตคู่นับ ยี่สิบ ปีไม่มีคำว่าเบื่อ
พี่ดีคะเขาไม่เหมือนเดิม
คำถามพาบ้านแตกต้องกลับไปเคลียร์ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
สามีฝ่าฝืนกฎเหล็กพาพริตตี้สาวขึ้นรถงานนี้ตัวแม่ยอมไม่ได้ต้องแก้แค้นคืนวิธีไหน
ถ้าทำตัวดีๆไม่ได้ก็ไม่ต้องทำเดี๋ยวหาเลี้ยงเอง
ที่รักเราทำบ้านรกและสกปรกไปทั่วสามีสายเนียบต้องสั่งให้เมียเก็บบ้านด้วยท่านี้ฮะ
เดี๋ยวนี้เลยนะ
ให้เมียเก็บเหรอ
เปล่าไปเอาไม้กวาดมาเดี๋ยวนี้เลยมันต้องแก้แค้นเมียมาถึงเมียจะหงุดหงิดเอ๊ะทำไมมันเรียบร้อยอีกแล้ว
เคยหรือไม่เคยอยากย้อนวันวานเพื่อจัดงานแต่งงานให้สมศักดิ์ศรี
ไม่
ผมถามคุณแล้วนะ
ไม่ก็ตอนนั้นอยากไม่อยากไงแต่ตอนหลังก็อยากไง
ชีวิตคู่นับ ยี่สิบ ปีไม่มีคำว่าเบื่อ
เราได้ดูแลเขาเราก็มีความภูมิใจทั้งหมดทั้งมวลพี่ก็จะยกความดีให้พี่เอ๋ตลอด
ที่
รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ